ถ้าหากไม่เห็นชัดคือแยกแยะออกอธิบายดังอธิบายมาในเบื้องต้นแล้ว เรียกว่าเกิดวิชชาขึ้นมา มันก็ไม่ต่อ คือว่าสังขารวิญญาณ นามรูปชลายตนะไม่มี หมดไป มันเป็นนิโรธมันเป็นเรื่องดับ การดับ เมื่อดับนั้นมันก็ไม่มีอะไร มีความดับก็มีความรู้ เป็นคู่กัน ถ้ารู้แล้วมันก็ดับ ถ้าไม่รู้แล้วก็เป็นตัวสมุทัย มันเป็นคู่กันอย่างนี้ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายถึงเรื่อง อริยสัจธรรมสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คราวนี้ถ้าหากไปรู้แล้วไปรู้คือปัญญาสมาธิเป็นตัวมรรค แล้วก็ดับเรียกว่านิโรธมรรคกับนิโรธเป็นคู่กัน ทุกข์ เมื่อไม่รู้ก็เลยเป็น เมื่อไม่รู้ก็เป็นอวิชชา อวิชชาก็เลยเป็นสมุทัย เพราะฉะนั้นถึงว่าการอธิบายธรรมะนั้นเป็นของละเอียดลึกซึ้งกว้างขวางมาก หากเราไม่ตั้งใจคิดตรึกตรองจริงๆหรือว่าจับเนื้อความนี้ไม่ได้แล้วอาจจะเป็นเรื่องยุ่ง ถึงยังไงยังไงก็ขอให้ตั้งจิตให้มันอยู่ในเรื่องความสงบ อบรมอย่าให้จิตงอกแงกวอกแวกไปมาส่งหน้าส่งหลัง เราตั้งใจไว้อย่างนี้แล้ว ที่อธิบายไปทั้งหมดก็ไม่ผิดจากหลักนี้ โดยเฉพาะสรุปรวมใจความแล้วก็คือว่า ถ้าหากเห็นอันใดเป็นเครื่องละ ไม่สะสมอันนั้นเป็นหนทางที่ถูกต้อง บางคนนั้นเรียนรู้มากแต่ปฏิบัติไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ ไม่รู้ไม่แต่ว่าปฏิบัติได้ มันก็มีเหมือนกัน ท่านอุปมาเปรียบไว้หลายอย่าง อย่าไปพากันเสียใจถึงไม่รู้จำไม่ได้ก็อย่าไปเสียใจ ท่านอุปมาเปรียบไว้อย่างนี้ เปรียบท่านเปรียบของหนูหรอก ไม่ได้เปรียบคนหรอก เอาหนูมาเปรียบ หนูบางจำพวกนั้น คดรูแต่ไม่อยู่ บางพวกนั้น อยู่แต่ไม่คด บางพวกนั้นไม่คดด้วยไม่อยู่ด้วย บางพวกนั้นทั้งคดทั้งอยู่ ท่านอุปมาเปรียบอย่างนี้ หนูที่ ควัดรูแล้วไม่อยู่นั้นอุปมาเปรียบมันก็เรียนแล้วไม่ปฏิบัติรู้แล้วไม่ทำ อันนี้เรียกว่า ควัดแล้วไม่อยู่ พวกหนึ่งนั้นไม่ควัดแต่อยู่ ไปหาอยู่เรือรูของของเขา ท่านอุปมาเปรียบมันก็ผู้ไม่ได้เรียนศึกษา จดจำตำรับตำราไม่ได้แต่ปฏิบัติถูก อันนี้ท่านเปรียบมันกับว่าหนูที่ไม่ได้ควัดรูแต่อยู่ ไปหาอยู่ที่รูมันมีอยู่แล้ว บางพวกไม่ควัดไม่อยู่เลย เหมือนกับคนขี้เกียจ ไม่ศึกษาเราเรียนไม่สนใจไม่ฟังคำคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติก็ไม่เอา รับหูรับตาอยู่ทุกผู้อย่างนั้น อันนี้ทั้งไม่ควัดทั้งไม่อยู่ หนูอีกจำพวกหนึ่งทั้งควัดด้วยอยู่ด้วยคือเรียนด้วยปฏิบัติด้วยเข้าใจด้วย เหตุนั้น เราจะเป็นหนูจำพวกใด เราไม่ควัดไม่อยู่หรือว่าจะควัดแล้วหรืออยู่ หรือว่าไม่ต้องควัดแต่ไปอยู่หรือว่าควัดแล้วไม่ต้องอยู่ เราจะเป็นหนูจำพวกใด จะเอาอย่างหนูจำพวกไหนก็เอาสิ เรื่องที่เราเป็นอยู่นี่ทุกคนมันต้องเป็นหนูจำพวกหนึ่งละไม่จำพวกไหนก็ต้องจำพวกหนึ่งละ แต่ว่าจำพวกไหนไม่จะดีกว่ากัน ให้พากันเลือกเอา ธรรมะที่แสดงมาทั้งหมดนั้นน่ะ ถ้าหากเราฟังแล้วเข้าใจปฏิบัติจำได้และปฏิบัติตาม นั่นเป็นดีที่สุดแต่พวกหนูพวกที่สี่ดีมาก ถ้าหากว่า เรา ควัดไม่เป็น แต่ว่าเราหาที่อยู่คือหัดอบรมจิตใจของเราเท่าที่เรา สามารถทำได้ ท่านอบรมสั่งสอนแล้วก็รักษา จิตใจของเราให้อยู่ด้วยความสงบอบรมสมาธิภาวนาให้ได้ตลอดเวลาเรื่องมันคล่องแคล่วชำนิชำนาญ อย่าให้มันเสื่อมได้มากได้น้อยอย่าให้มันเสื่อม อันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ควัดแต่เราหาที่อยู่ได้ก็ยังนับว่าดีดีกว่าที่ไม่ควัดไม่อยู่เฉยเลย บางพวกนั้นควัดแล้วไม่อยู่ อันนั้นก็ ก็ไม่ค่อยดี เรียนรู้มาก โม่เลย แต่ตนเองก็ทำไม่ถูกทำไม่ได้สักที อันนั้นไม่ดี ไม่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแหละธรรมะที่แสดงมาดังนี้ เป็นการ แสดงสลับซับซ้อนวกไปเวียนมาหลายอย่างหลายเรื่อง หากว่าพากันได้เข้าอกเข้าใจแล้วจะได้ความรู้กว้างขวางขึ้น พิจารณาตามหลักนี้ถ้าหากยังไม่ทันรู้หรือทางไม่ทันเข้าใจถึงอย่างนั้น ก็ทำอย่างหนู พวกที่สอง คือว่าเราไม่ได้ควัดรูรู้อยู่แต่ว่าเราไปอยู่รูของเพิ่น ก็ยังนับว่าเป็นประโยชน์อันดียิ่งอยู่ ดังนั้นทุกๆคนย่อมพากันสนใจโดยในอธิบายมานี้ พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติโดยอาศัยอุปมาธรรมคือความอุปมาก็สามารถจะเห็นผลปรากฏไปปรากฏขึ้นในตัวของตน ดังอธิบายมาด้วยด้วยกาย